ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะเมชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เมื่อคืนนี้นึกเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนึกว่าฝนจะตกเนาะก็ตกนิดหน่อยประมาณ สองสาม เมตร แต่ว่าอยู่ข้างนอกเขาบอกว่าตกแรงมากเนาะ โอ้อยากเห็นเด้เนาะ อ่า เป็นว่า มันจะบริแห่นั่งแมวสบอสันดิ ฮะ รู้จักแห่นั่งแมวบ่ เนาะ อืม อ่ะ ตกอ้อมคางอ้อมแมวอยู่อยู่นี่บ่ตก เนาะ อ่านี่บนว่าตกฝนตกบนโซฟาเนาะ อ่า อยากเห็นฝนตกจากมือทะเลแล้วเนี่ย ตกมาจากขังก็เลยดอกอยากเห็นเนาะเออเตรียมผ้าอาบน้ำฝนไว้อยู่ ฮะ อืม เอา ไม่ตกก็ไม่ตกเนาะ เออ หลวงตาก็ ดูข่าว ดูคราวเนาะ เออ ก็มีแต่เรื่อง ธรรมดาเกิดเป็นคนอยู่ในโลกนี้มันก็ต้องมีเรื่องมีปัญหา อ่าเพราะคนเนี่ยมีตัวเองนี่แหละเป็นศัตรูเนาะ นั่งอยู่คนเดียวก็มีเรื่องกับตัวเองเนาะ อ่า เรียกว่า อ่าอยู่ในกังวลแห่งความคิดเนาะ เออ อ่าทุกขณะทุกเวลามันก็นั่งคิดปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะ อ่าตามภาษาใจที่มันคิด มันมีหน้าที่คิดอย่างเดียวเนาะ แต่ รู้ไหม ถ้าเรารู้ว่ามันคิดเนี่ยถ้าเราไม่ไปยึดว่าเราคิดเนี่ยมันก็จะเป็นอีกคนละเรื่อง รู้ไหม เออ ตอนนี้เราไม่รู้จักว่า เราแยกไม่ออกว่าที่จริงความคิดเนี่ยไม่ใช่เรา อ่า ส่วนมากเราก็จะไปทุกข์กับมันเพราะว่าเราคิดว่าเราคิด นะ อ่า แต่เมื่อไหร่ ถ้าเรามีสติมีปัญญาเราก็จะเห็นว่าความคิดน่ะไม่ใช่เรา มันคิดเองเห็นไหม นั่งดูมันนะดูไม่เชื่อเนาะ เออ มันคิดเองต่อไปเราก็จะรู้ว่าความคิดเนี่ย มันก็จะแยกตัวระหว่าง ความคิด กับตัวเราตัวรู้นะ เห็นไหม เมื่อมันแยกออกคือแยกขันธ์ออกระหว่างสังขารกับตัวสติ ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เห็นไหม เราไม่ได้ไปแยกนะแค่เราดูลมแค่เราอยู่ในฐานเราก็จะเห็นว่าความคิดมันเกิดอยู่ตลอด เราไม่ได้คิดนะมันคิดมันคิดขึ้นเองเห็นไหม เออ เหมือนตาเนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากได้ดูนะแต่มันเห็นใช่ไหมเพราะเรามีตา เหมือนเสียงเนี่ยบางทีเราไม่อยากได้ยินนะ นะแต่เราได้ฟัง เห็นไหม อ่า อ่าเพราะฉะนั้นความคิดก็เหมือนกัน เนาะ เราไม่ได้เป็นคนคิดนะมันคิดเองของมัน อ่า เมื่อเรามีสติมีปัญญาเรามีสติอยู่ในลมหายใจความคิดมันก็จะผุดผ่านผุดผ่านขึ้นเห็นไหม อยู่ตลอดเวลา ต่อไปความคิดก็จะเป็นผู้ถูกรู้สติก็จะกลายเป็นผู้รู้เห็นไหม มันก็มีแค่นี้ นะเออ ยิ่งมึงคิดมากเท่าไหร่มึงก็จะเห็นชัดเจนว่า มันคิด มันก็จะมีคิดดีคิดไม่ดีส่วนมากมันจะคิดไม่ดีนะ อ่า นะ เมื่อเราตามรู้ตามดูตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนั่นแหละเรียกว่าวิปัสสนา หรือในภาษาธรรมเรียกว่าอนุปัสสีสิกขติเนาะสังเกตสังเกตไม่ใช่คิดเนาะ อสิกขติแปลว่าสังเกตเนาะเออสังเกตว่ามันคิดเนาะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนาะ การมีสติ จ้องอยู่กำหนดรู้ซึ่งอยู่ลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละคือเราสร้างฐานของสติเรียกว่ากรรมฐาน นะ อ่าอยู่ในลมหายใจ เข้าหายใจออกนะ อ่าแค่นี้ นะ มันก็จะแยกกันออกเอง เมื่อมันชัดเจนเนี่ยเห็นไหมมันจะแยกกันออกสติก็อยู่ส่วนหนึ่งส่วนพวกนั้นจะเป็นผู้ถูกรู้ อ่าเรื่องดีไม่ดีเรื่องสุขเรื่องอะไรเวทนาต่างๆเห็นไหม มันก็จะผ่านมาผ่านไปเกิดดับเกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเออประมาณนี้ นั่นแหละคือเรียกว่าภาวนาอ่าอันนี้พูดถึงเรื่อง งานของพวกเราคือตรงนี้ อ่า อ่าส่วนงานทั้งโลกมันก็มีอยู่เพราะเราอยู่ในโลกแต่เราจะ ไม่ทิ้งภายในเรา นะอ่า วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยไม่ได้ต้องการอย่างอื่นต้องการนักภาวนา นะนักภาวนา อ่า เราอยู่ตรงนี้นะ เออตั้งอกตั้งใจภาวนา ฮะ นี่กินข้าวกินปลาเสร็จทำธุระตัวเองเรียบร้อย ก็ไปพักผ่อน ขณะที่เราพักผ่อนนั่นแหละเราก็จะกำหนดรู้ลมหายใจ พักผ่อนไปด้วยเออด้วยองค์ภาวนาคืออานาปานสติ ไม่ให้ขาดตอนขาดสาย นั่นคืองานหลักของพวกเรา เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา จงเชื่อมั่นในพระธรรม ในคำสอน นะ ในศีลสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนาะทานศีลภาวนาเนาะ เออ ทำองค์ประกอบพวกนี้ให้ครบเนาะ ว่าไง
โอกาสหลวงตาครับคำถามจากไลฟ์สด คุณแนนขอถามหลวงตาว่าคำว่าน่าชื่นอกตรม ทางโลกกับธรรมทางธรรมเหมือนกันไหมคะมันคือหลอกลวงตัวเองไหมคะ
ก็คำว่ามารยาทเนี่ยมารยาทมารยาทมารยาเนาะมันก็คล้ายๆกัน ส่วนมากน่าชื่นอกตมเนี่ยนะมันก็เหมือนกันนั่นแหละคือบางคนเนี่ยหน้าตาอุตส่าห์ยิ้มแย้มแจ่มใสออกมา แต่มันก็ปกปิดไม่ได้หรอกถ้าใจมันอ่าขมขื่นใจมันทุกข์อยู่อ่ะ อ่านะนั่นแหละเขาเรียกว่า อาจจะทำเป็นเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสอะนะแต่จิตใจเนี่ยอกตมก็คือจิตใจเนี่ยยังร้อนรุ่มอยู่ยังไม่สงบอยู่นะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นทางโลกกับทางธรรมที่จริงก็อันเดียวกันกายกับใจใจเนี่ยมันทุกข์แต่ร่างกายเนี่ย มันมันมันเป็นกิริยามันเป็นอีกอย่างหนึ่งเห็นไหม เออนะ เออเหมือนคนบอกว่า ถ้าใจเป็นยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นไม่ใช่หรอกอย่ามาพูดเลยอันนั้นก็หลอกลวงอีกแหละ บางทีเนี่ยมันไม่ได้พูดหรอกมันคิดอะไรมันก็ไม่ได้พูดหรอกมันไม่ได้เอาความคิดมาพูดหรอก มันคิดอย่างหนึ่งมันพูดอย่างหนึ่งมึงเชื่อไหม ถ้าเอาความคิดมาพูดเนี่ยมันตีกันตายอ่ะ บางทีเพื่อนเนี่ยเดินไปด้วยกันมันยังคิดเกลียดเพื่อนด้วยนะ รู้ไหมแต่มันไม่พูด อ่าโอ้เพื่อนกูสวยตั้งที่หน้าเหมือนปวกเห็นไหม อ่า นะนี่เขาเรียกว่าน่าชื่นอกตรม เออเหมือนกันเหมือนกันเนาะลักษณะเดียวกันเนาะระหว่างธรรมเพราะว่าพูดถึงเรื่องกายกับใจนั่นเองเนาะ
ครับคำถามจากพ่อน้องเทนครับ อยากถามหลวงตาว่าฌานโลกียะต้องอาศัยศีลหรือเปล่าครับ
มันก็มีศีลนั่นแหละ นะทำไมต้องไม่อาศัยล่ะเพราะความสงบตัวนี้มันก็ไม่ได้ไปทำชั่วมันก็มีศีลในอัตโนมัติของมันนั่นแหละ อ่าจริงไหม ถ้ามึงนั่งอยู่เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมดูแล้วเหมือนคนมีศีลไหม กายก็ไม่ได้เห็นไหมกายกรรมคือไม่ได้ทำกรรมคือไม่นั่ง วาจาก็พูดเพราะ เหมือนกับมีศีลไหม แต่ใจอ่ะ อะ ใจไปคิดตำหนิไปด่าคนอื่นไป มันจะมีศีลได้ไงมันไม่ครบ เข้าใจไหม แต่ถ้าเป็นฌานเข้าไปฌานเนี่ยปุ๊บสงบปุ๊บนั่นแหละศีลเกิดเพราะใจมันสงบ ถึงฌานโลกีก็ตาม อ่ะความคิดจะไม่มีเลยถ้ามีความคิดมีพวกนี้อยู่จะไม่เรียกว่าเข้าฌาน เข้าใจไหมเพราะนั้นฌานกับศีลมันเป็นอันเดียวกันถ้ามันเป็นสมาธิศีลมันก็เกิดขนาดนั้นแหละเรียกว่าอธิศีล ถ้ามึงคิดอยู่อย่างเงี้ย มึงไปตำหนิคนอื่นมันก็ไม่มีศีลหรอกในความหมาย เพราะสมาธิเนี่ยมันบวกเอาศีลไปด้วย เข้าใจไหมศีลตัวนี้เรียกว่าอธิศีล เพราะฉะนั้นเข้าฌานมันก็ย่อมมีศีลในอัตโนมัติของมัน ถึงจะเป็นฌานโลกีไม่โลกีทำไมถึงเรียกฌานโลกีหรือฌานโลกุตระ ฌานอันเดียวกันนี่แหละ แต่คำว่าโลกุตระคือพระองค์นั้นเป็นพระ อริยะนั่นเองเขาเลยเรียกว่าฌานที่จริงก็อันเดียวกันอยู่ที่ บุคคลนั้น สถานะคนนั้นจิตดวงนั้นที่เป็นโลกุตระธรรมเรียกว่า ส่วนคนนั้นยังไม่เข้าถึงโลกุตระแต่มีฌานอันเดียวกันเรียกว่าโลกิยะฌาน เข้าใจไหมมันอันเดียวกัน อ่านะ แต่เพียงตั้งชื่อว่า โลกียะฌานโลกียะฌานกับโลกุตระฌานก็อันเดียวกันแต่แตกต่างที่บุคคลนั้นเป็นพระอรหันต์เขาเรียกโลกุตระฌานคนหนึ่งเป็นปุถุชนถึงจะเป็นฌานตัวเดียวกันก็เป็น อ่าเหมือนเงินเนี่ย เหมือนเงิน อยู่กับพระเรียกว่าปัจจัย อยู่กับโยมเรียกว่าเงิน ที่จริงก็อันเดียวกัน รู้ไหม อ่าชัดเจนไหม เออที่จริงก็เงินก็ปัจจัยก็อันเดียวกันคำว่าเสื่อมเนี่ยคือมึงต้องทำขึ้นอยู่นั่นคือโลกีแต่โลกุตระไม่ได้ทำเพราะมันเป็นแล้ว มันจะเสื่อมได้ยังไงมันเป็นเอง มันเป็นออโต้อะ รู้ไหม คนที่มีสติอยู่ในลมเป็นออโต้อะมึงเคยรู้ไหมว่าเออแค่หายใจมันก็มีละ แต่บางคนเนี่ยดูลมไม่วินาทีหนึ่งมันก็ไปแล้ว เห็นไหมอันนั้นเรียกว่าโลกีอ่า อ่าที่เสื่อมนี่คือมันเข้าไม่ได้ เข้าฌานไม่ได้มันฟุ้งซ่าน มึงจำได้ไหม ฤาษีตนหนึ่งเหาะมา เพื่อจะมาหาเพื่อนที่เป็นกษัตริย์ แล้วมาเห็นพระถุง อ่ามเหสีเนี่ยเข้าหน้าต่างทางผิดวิธีทาง เห็นพระถุงเขาหลุดคนนั้นตกใจเห็นคนเหาะมา พระถุงหลุดมึงเชื่อไหมทำไมล่ะได้เดินกลับ เพราะมันไปเห็นมันสัญญาตัวนี้ความคิดฟุ้งซ่านมันก็เข้าไม่ได้มันไม่สงบนั่นแหละเรียกว่าโลกี ฮะ แล้วก็ต้องไปทำขึ้นใหม่แต่ถ้าเป็นโลกุตระมันจะไม่ปรุงแต่งเห็นไหมมันจะเป็นออโต้ของมันเพราะสมาธิจริงๆเนี่ยของพระ อริยเจ้าเนี่ยจะไม่ได้เข้าได้ออก ไม่ได้ออกจากสมาธิไม่ได้เข้าสมาธิแล้วคือมันเป็นเองอยู่ตลอดเวลา คือเรียกว่าผู้ ทรงความสงบผู้ทรงฌานไม่ใช่เข้าฌานนะ อ่าทรงสมาธิอยู่ตลอดเวลา ล่ะนั่นแหละคือมันจะเสื่อมได้ไงเพราะมันเป็นเองไม่ได้ทำขึ้น นั่นเรียกว่าโลกุตระ มันถึงไม่เสื่อมเพราะเราไม่ได้ทำมันเป็นเองอยู่ตลอดเวลา เข้าใจไหม เหมือนเราสตาร์ทเครื่องอ่ะ นะ อ่า เขาจะเปรียบเหมือนรถก็เกียร์ออโต้กับเกียร์ manual อ่ะเพราะฉะนั้นโลกุตระมันเลยเป็นว่าไม่ได้ทำมันเกิดอยู่ตลอดเวลานั่นเองเหมือนพระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ ผู้เป็น อ่าเข้าไปถึงโลกุตระธรรมอย่างพระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่า เราไม่ต้องไปทำอะไรเห็นไหม ยืนก็เป็นทิพย์ นั่งก็เป็นทิพย์ นอนก็เป็นทิพย์ เห็นไหม อ่าคือเป็นเองอยู่ตลอดเวลามันถึงสะสมพลังงาน อยู่มันถึงมีพลังงานมากเพราะมันเป็นเองนะ อ่า พอแล้วเนาะ เออฝากบวช ฝากใครบวช อ๋อไม่ต้องฝากหรอกบวชอยู่แล้ว อ๋อบอกให้กูประกาศ อ่าอ๋อ นึกว่ามาฝากกูบวช อ่ะ วันที่เก้า เมษายนนี้ พวกเราก็จะบวชนาคนำนาคไปบวชที่วัดป่าสนามชัยเนาะ อำเภอวิมุงมันสาหารเป็นบวชล็อตสองแล้วเนาะได้ยินว่าเป็นรุ่นที่ยี่สิบหกเลย เขามีรุ่นเหมือนเหมือนนักเรียนในร้อยเลยนะตอนนี้บวชเนี่ยที่นี่ นะ รุ่นที่ยี่สิบหกรักษารุ่นให้ดีนะบวชอีกเจ็ดนาค เนาะ ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมบวชพระเนาะ อ่าอ่าส่งเสริมหน่อเนื้อเนาะหน่อเนื้อพุทธางกูลเนาะเอ่อตราบใดยังมีกุลบุตรกุลธิดาเข้ามาบวชศึกษาปฏิบัตินะน่าเป็นความงอกเงยหลวงตาว่า บวชร้อยคนพันคนได้พระอริยะองค์เดียวก็ถือว่าคุ้มเนาะอ่าเหมือนหลวงตาบอกลงทุนแสนล้านได้พระอริยะองค์เดียวเกิดขึ้นสู่โลกก็ถือว่า มีค่ามหาศาลไม่ขาดทุนเลยเนาะมีกำไรมหาศาลเพราะฉะนั้นการสร้างคนให้เป็นพระเนาะ อ่าอ่ามีอานิสงส์มากกว่ามากมายมหาศาลเนาะผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพ บวชพระกะหลวงตาหรือวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ในวันที่เก้าเมษายนนี้เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพได้เนาะคนละบาทสองบาทเนาะคนละสิบล้านยี่สิบล้านก็รับเนาะตามสะดวกตามสบายขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมเนาะรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรรัสโสยถามณีโชติราโสยถาอภิวาดนาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลังสาธุ